อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเออเป็นหุ่นยนต์เบอร์แปด เซ็นให้เด็กๆนะครับเออน่ารักดี แล้วก็มีหนังสือ Think Again หนังสือเนี่ยผมไม่ได้เขียนนะ แต่ผมเซ็นเพราะผมผมเขียนคำนิยมให้ เออ
อ่ะ
เออ มีกลอนเดี๋ยวอ่านกลอนให้ฟัง เคยอ่านยังมั้ย
ยังครับ
คือ Think Again เนี่ยหนังสือที่ผมแนะนำหลายเรื่องนะก็คือว่าทำอะไรต้องต้องคิดคิดใหม่บ้างอะไรเงี้ย
ไหนเอ่ย
อืม แล้วก็มีกลอนที่เราแต่ง เราแต่งเองนะเนี่ย คือเราชอบเรื่องนี้เราก็แต่งเองเลย อ่านให้ฟังดีปะ
ดีครับอาจารย์เดี๋ยวผมถ่ายให้
อ่า โอเคอ่านให้ฟัง คือเขาบอกว่าการ Think Again คือว่าเราต้องอย่าไปคิดว่าเรารู้เยอะถูกป่ะเราต้องคิดว่าเรารู้น้อย
อ่า
เราต้องคอยตรวจสอบความเชื่อเราว่าไอ้ความรู้เราที่มันถูกต้องไหม แล้วก็ต้องยำเกรงต่อความไม่รู้ เพราะความไม่รู้มันเยอะ นะเรื่องที่เรารู้อาจจะมีแค่จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เรื่องที่เราไม่รู้มีเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ต้องถามเขาไปทั่วแหละ นะว่าอันนี้มันผมก็แต่งกลอนไว้สามบทนะ ซึ่งเนี่ยอยู่ในนี้เลยมีชื่อผมอยู่นี่ ไอ้คนก็ให้เซ็นเนี่ยคืออันนี้ไม่ใช่ทั้งเล่มนะ <laughs> ที่เขียนคำนำเขาบอกคอยอ่อนน้อมถ่อมตนในความรู้ อย่าพยองว่าตัวกูนั้นยิ่งใหญ่ คอยยำเกรงความไม่รู้คู่กันไป อย่าหยุดใฝ่แสวงหาปัญญาเติม ร่วมคิดใหม่ทำใหม่ด้วยใจเปิด ร่วมให้เกิดความสงสัยให้ส่งเสริม ร่วมตรวจทานทบทวนความเชื่อเดิม เพื่อให้เพิ่มปัญญาใหม่ไว้แบ่งปัน ขอคิดใหม่ทำใหม่ได้ประโยชน์ ลดความโกรธ คลายความเกลียด สร้างความฝัน Think Again สร้างสิ่งใหม่ไปพร้อมกัน ช่วยสร้างสรรค์กรุงเทพดีที่เป็นจริง อ่า นั่น Think Again อันนี้ก็ดีนะ ก็คือจริงแล้วหลาย ๆ อย่างที่เราทำเดือนที่ผ่านมาก็ใช้หลักการนี้แหละ ใช่ไหมคิดใหม่ทำใหม่ด้วยใจเปิด ให้มีความสงสัย แล้วก็พยายามถามว่าเออที่ทำอยู่แล้วมันทำให้ดีขึ้นได้ไหม Think Again ครับ ก็แต่ว่าผมไม่ได้เขียนเล่มนี้นะ ผมเขียนแค่คำนำก็อดัมแกรนต์นะ professor ดัง
ที่วางนี้ไม่ได้เอามาขายนะคุณผู้ชมแต่ว่าเราเดี๋ยวมีคนเอามาให้อาจารย์เซ็นซึ่งก็
เออ ใช่
นี่อันนี้ก็เซ็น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 ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือ
โอเค คือเซ็นหมดอ่ะ
เซ็นหมด
โอเคงั้นต้องลาผู้ชมนะครับ
อ่าถึงเวลาให้อาจารย์ดูเอกสาร
โอเค คิดถึงทุกคนนะ
นะ